โอ้เป็นภารกิจที่บูชีตมากเอ้ยไกลเรามาเกิดตรงภารกิจขับฮอพอดีว่ะเว้นเป็นภารกิจสุดท้ายก่อนปิดคลิปไหม
อืม อืม มา
จัดไป
เป็นไงเป็นไง
รอ ดูดิได้ขับฮอลำใหญ่ไหมเอ้ยได้ขับลำเล็กว่ะเพื่อนไม่ได้ขับลำใหญ่ถ้าเป็นลำใหญ่มันยิง missile เรื่อยๆ
โอเค เหมือนเดิมปะต้องคุ้มกันใช่ไหม
เหมือนเดิมคุ้มกันคุ้มกันปากไกลเพื่อน <laughs> คุ้มกันระยะประเผาขนเดี๋ยวกูไปตรงถนนเองมึงเฮือบนฟ้า เฮือไกลเพื่อนเสียการควบคุมเสียการควบคุมไกลเสียการควบคุม
เอ้ ยใช่ไหม ชนรถชน
อย่าเราแม่งชนกันเองไงเปิดมา
เอ้ ย
นี่หนีมาแล้วมาแล้ว
มันมีวิธีแบบเร่งความเร็วไหม
ไม่มีเพื่อนมีแต่ต้องคุ้มกัน
โอเค
นี่
เอ้ยไป
สวยไกลอยู่บนฟ้าไว้นะไกลเดี๋ยวกูจะลงไปคุ้มกันรถเอง
ได้ ไปเลยไปเลยไปเลย
นี่ นี่ไงนี่ไงได้ที่แรกแล้วได้ที่แรกแล้ว รอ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 
เฮ้ย
รอเพื่อนรอรอรอ
โอเคโอเค
นี่มันมาโอ้โหมันอยู่บนสะพานเลยว่ะไกลโคตรลงทุนน่ะ แย่แม่งขับรถขึ้นบนสะพานไอ้เหี้ย
เราไป อุ้ย
แม่งไอ้เหี้ยแม่งโอ้โห พระเจ้ามันแทบจะไม่มีทางได้แบบร้องขอชีวิตเลยว่ะไกล
ได้ อย่าหวังอย่าหวัง
นี่ยิงดักหน้ายิงดักหน้ายิงดักหน้าเรียบร้อยร่วง ระวังฮอนะเพื่อนเอ้ยมันเคลื่อนรถเคลื่อนแล้วรถเคลื่อนแล้วเดี๋ยวข้าตามรถก่อน
เฮ้ย อืม มาเฮ้ย
เพลงเฮฟวี่มาแท่นมาก
เจอเจอ
นี่แต่ว่าผมชอบเพลงดูมที่ผมเอามาใส่ประกอบมากกว่านะฮะแตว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 
เอ้ย
ตอนนี้ผมกำลังคุ้มกันฮอแบบเอ้ยมันดิฟมันยิงรถนี่เชี่ย
ไปไปไปกูกูกู เฮ้ยเอ้ย
ฉากเมื่อกี้นี่โคตรเท่อะไกลแบบมันดิฟมาปุ๊บแบบฮอจู่โจมยิงปั๊บอะ
เดี๋ยว อย่าหวังอย่าหวังอย่าหวังไอ้หนู
ชีวิตจริงมึงต้องเสียกี่ล้านวะไกลแบบจะเอาฮอแบบมาลงจอดแบบนี้แบบยิงคุ้มกันแบบเนี้ย แล้วฮอแบบเป็นฮอทหารด้วยนะ
ไว้เราปล้นเลยเราปล้นเลย
อ๋อ ฉันคิดว่าฉันต้องเคลื่อนย้ายเปล่าเมื่อกี้ซับมันบอกอะ
เอ้ย
กายกูบอกตรงนะชีวิตจริงกูว่าเราน่าจะโดนรัฐบาลล่อแล้วป่ะ
อืม ไม่เป็นไรเรายึดรัฐบาล
แม่ โอ้ยึดรัฐบาลใช่ไหม
<laughs> เฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะ
ไม่ผมไม่รู้เรื่องนะครับผมไม่รู้เรื่องนะครับผมหมายถึงในเกมนะครับทุกคนก็อย่าคิดมากนะครับมันเป็นเกมนะมันเป็นเกม
ผมไปถึงในเกมผมไปถึงในเกม
ไปทำอะไรก็ได้ในเกมนะฮะเราซื้อแล้วนะครับเพียงแต่ว่าผมซื้อแต่เพื่อนอีกคนนึงเขาแค่โชคดีได้ฟรีแค่นั้นเฉยๆนะฮะ
เนี่ย เออ อืม มีเรือดำน้ำไหม
ใจเย็นครับคุณใจเย็นนะครับผมกลัวโดนนะครับผมกลัวโดนผมกลัวโดนเวกหาม
<laughs> เย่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 
คุณกายบินสูงๆไว้นะครับตอนนี้ผมกำลังบินประชิดกับเครื่องเลย
เฮ้ย อืม
เอ้ยอ้าวว่าไง
ด้านหลังด้านหลัง
มีรถคันหนึ่งพยายามที่จะเบียดผมมาคุณกายเอ้ยกายโอ้ยเชี่ยฮอบักฮอบัก
เฮ้ย
จู่ๆผมก็เคลื่อนที่เร็วมากๆโอเคสวย
ไป
นี่โอ้ยไฟเขียวพอดีเลยอ่ะผมไปได้พอดีเลยอ่ะคุณกายไฟเขียวอ่ะ
โอเค อุ้ย
<laughs> นี่กูขับรถหรือกูขับฮอวะเนี่ย
นะมานะ
กายมึงเห็นกูไหมเพื่อน
วัดเฮ้ย มันได้เหรอนะ
นี่กายเขาเรียกว่าการคุ้มกันแบบ
ขับบนถนนเลยนะ
เขาเรียกว่าการคุ้มกันแบบใหม่แบบกลัวแบบรถของเราไม่ปลอดภัยไงกายข้าก็เลยแบบต้องขับแบบนี้ไง
เออระยะประชิด
เพื่อแบบความปลอดภัยของรถเรา เชื่อโคตรยับอ่ะด้านล่างอ่ะกายบอกเลย โคตรยับอ่ะเพื่อนเอ้ยมันเว้นรถเรามันเว้นรถเรา
เฮ้ย มามา
เรียบร้อยเรียบร้อยรถเราบาดเจ็บหนักรถเราบาดเจ็บหนัก
สวยแล้วสวยแล้ว
ตอนนี้ผมกำลังคุ้มกันปืนผมร้อนปืนผมร้อน
ด้านหน้าด้านหน้า
เฮ้ยชิบหายไปยิงบอมโอเคทันอยู่
เฮ้ย
ตอนนี้ผมกำลัง
เอ้ยทำไร
ขับฮออยู่ เฮ้ยไกลเพื่อนไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลยขอย้ำมันโผล่มาจากไหนไม่รู้โคตรเยอะเลย
อืม โห หลังเต็มอ่ะ
เชี่ยเยอะมาก ใต้สะพานเป็นมุมอับด้วยกายระวังด้วย
เฮ้ยเฮ้ยชิบหาย ใต้สะพาน
เรียบร้อยไกลใต้สะพานก็หยุดกูไม่ได้ <laughs> กูขับรอดเข้ามาในใต้สะพานเลยไกล
เฮ้ย
ใต้สะพานก็หยุดกูไม่ได้กูบอกเลย นี่แค่ใต้สะพานเองเหรอ โอ้จะไปซีเรียสอะไรไกลก็แค่ใต้สะพานเพื่อนเราก็แค่ขับรอดเข้ามาในสะพานเลยเนี่ยคิดอะไรมากวะ
นี่ไง มาเล่นจุดยุทธศาสตร์เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยไกลโอ้โหใต้สะพานแม่งพอแบบมันแบบเห็นว่าแบบเราไม่มีจุดแม่งมันมากันเพียบเลยไกล
นั่นดิ
แต่มันผิดไปแล้วมันไม่ใช่สำหรับกูเว้ยกูแม่งขับรอดใต้สะพานอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ เฮ้ยมันจะถึงแล้วปะ
ใช่ถึงอะมันกำลังคุยดีลกันอยู่กูก็กำลังคุ้มกันแบบสุดความสามารถ
เออต้องเคลียร์ต้องเคลียร์
คุ้มกันแบบสุดความสามารถอยู่
เฮ้ยมันแดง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 
ไหนวะไกลตรงนี้ยังไม่มีอะไรมา ตรงนี้ยังเคลียร์อยู่เอ้ยไม่เคลียร์วะไม่เคลียร์วะไม่เคลียร์วะไอ้เชี่ย
เอ้ย มาแล้วมาแล้ว
หามุมอยู่หามุมอยู่มุมไม่มีมุมไม่มี มันไม่พังมันไม่พัง
เออ
สวยพังละพังละ อุ้ยมันมาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ย ไกลมาจากไหนกันไม่รู้เพียบเลย
อุ้ย โห ทั้งเฮลิคอปเตอร์อะไรเต็มเลย
ไกลเหลืออีกที่เดียวเพื่อนเหลืออีกที่เดียว โอ้โหโอ้โหโอ้ยไกลเฮลิคอปเตอร์แม่งมาล่อเรา
ไหม
ทำไมเฮลิคอปเตอร์สวย
เนี่ย
ไกลข้าจะร่วงแล้วเพื่อนข้าจะร่วงแล้ว
โอ้ยจี
พอข้าบาดเจ็บหนักพอข้าบาดเจ็บหนัก
มันบุกมันเริ่มบุกกันแล้ว
เชื่อมันโถมไกลมันโถมมันโถม โอเคครับทุกท่านก็เมื่อกี้ก็ขาดความสนุกนิดนึงนะครับก็คือจู่ๆเกมของผมก็หลุดนะฮะ <laughs> จู่ๆเกมของผมก็หลุดนะฮะแหมก็เลยแบบภารกิจอันเมื่อกี้มันก็เลยแบบเป็นยังไงแบบโมฆะเลยนะฮะเอ้ย ไกลคุณดูเด็กที่มาจ้องมอไซค์เราเมื่อกี้สิ หน้าเขาน่ากลัวมาก
อะ
โอเคคุณกายปะเราขับไปดู
เฮ้ย
Easter egg กันดีกว่ามาเราจะขับเจ้าเอสตาด้าไป
เฮ้ยคันนั้นซ่อมมาเหรอ
นี่ซ่อมแล้วครับ นี่โอ้โหเหมือนฮาเว่เดวิสันแก๊งฮาเว่ว่ะกายปะ
อ๋อ อ่ะ
แก๊งฮาเว่ฮะแก๊งฮาเว่ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีอยู่ตรงไหนนะ
ไป
น่าจะเป็นตรงนั้นแหละเดี๋ยวขอส่อง
อุ้ย
map แป๊บนึงนะครับคุณกาย ผมโอ้คุณกายมันอยู่ไกลมากเลย
รถแม่งเปราะบาง
อยู่ฝั่งนึงอะฝั่งนึงของ map ปะเป็นการพาคุณกายทัวร์ map ไปในตัวนะฮะเดี๋ยวจะเป็นการปิดคลิปด้วยปะคุณกายมาเลยฮะเดี๋ยวจะขับรถแว่นกัน
นะ
แก๊งมอไซค์ว่ะโอ้โคตรเท่อะกาย
อื ม
โหเท่มากอะ
โอ้นั้นไป
ไปเพื่อนอย่ากด shift นะมันจะเปิดในตัดอะกลัวแบบคุมไม่อยู่
เย้ อุ้ยอะไรวะเนี่ยจอดรถ
เกมแม่งบั๊ก
กลางไฮเวย์
คุณต้องเข้าใจครับ NPC มันสุดยอดครับคุณกาย
เยี่ยมไปเลยเมืองนี้
NPC มันสุดยอด นี่โอ้ยมีรถตำรวจด้วยคุณกายครับเราแทรกกลางไว้ฮะเรามอไซค์
นี่ผมไม่ผิดนะฮะ เอ
<laughs> อภิสิทธิ์มอไซค์แทรกกลางไว้ฮะแทรกกลางไว้
อ
นี่โอ้แก๊งฮาร์เลย์แบบ
อุ้ย
โคตรเท่อะกาย แม่งเท่มาก
เดินเดินเดิน
แม่ กด spacebar drift นะครับคุณกายเอื้อ
ไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ผม drift มากเกินไปครับเมื่อกี้ผมแบบ
อ้วนไปไหน
drift แบบยังไงอ่ะผมกลัวคุณกายไม่รู้ไงว่าแบบถ้าพลาดมันจะล้มแบบผมไง
อ๋อ
ผมกลัวคุณกายไม่รู้
เออ
<laughs> เนี่ยถ้า drift ดีๆก็จะประมาณนี้เนี่ยนี่
ช็อตนี้ตัดออกตัดออกนะเราจะเอาช็อตที่
ใช่ครับ
perfect เลย
<laughs> เฮ้ยผมคนจริงแบบผมไม่ตัดด้วย <laughs> ปาคุณกาย
นี่ไป
ตามมาเลยครับ นี่ว่าจะซิ่งเอสตาด้าคันนี้ไปในเกมมันเขียนว่าเอสตาด้าแต่ผมว่าชีวิตจริงสูบบีแบบนี้ก็มีแบรนด์เดียวนะฮะที่ทำแบบเจ๋งๆแบบนี้ก็ฮาร์เลย์นะฮะ
อุ้ย
นี่คุณกายไหวไหมฮะคุณกายไหวไหมฮะ
เจอคน มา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 
อ๋อคุณกายก็อยากจะแบบโชว์เหมือนผมมาสิว่าแบบถ้าพลาดจะเป็นยังไง
ไปเลยไปเลย เออ
<laughs> แหมอยากโชว์ก็ไม่บอกนะครับ
เออ
นี่ไอ้เหี้ยเราแม่งแก๊งเด็กแว้นมาเพื่อนแก๊งเด็กแว้นฮาร์เลย์
เออ
นี่เอ้ยกายกดผิดแบบไปกดใช้ในตัด เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหกายจู่ๆมันก็เอี้ยวรถออกมาหากู
เออ เฮ้ยโอ้ เฮ้ยเชี่ย
<laughs> อุบัติเหตุ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมขับรถอย่างนี้เนี่ยโอ้ย เหี้ย
ตกสะพาน
ไกายมอไซค์แม่งล้มแบบเหี้ยแม่งโอ้ยสิ้นสุดเด็กแว้นเอาไกาย
จบกันเออ
มึงไปหาเรื่องกับตำรวจนะ
แล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ย
ไปหาเรื่องกับตำรวจเหรอเพื่อน
ไม่กูตกสะพาน
เหี้ยกายลงน้ำกายลงน้ำวิธีเดียวเพื่อนลงน้ำมอไซค์ยังไม่หายไกลข้าจะไม่กดขึ้นมอไซค์
อ๋อ แล้วมันจะขึ้นใช่ไหม
มันจะขึ้น
ถ้าลงน้
ถ้าลงน้ำมันจะวาร์ปขึ้นมากายต้องรีบวิ่งมานะก่อนที่รถจะหายเร็วเข้าเร็วเข้าเอสตาด้า2 คันไม่ได้หายง่ายๆเพื่อน
ำเดี๋ยวรีบวาร์ป
บ้าจริง เดี๋ยวกูเอา
เอ้ากูไปเกิดไหนเนี่ย
เอ้ยดูแป๊บเนดู map แป๊บโอ้ไกลมันโคตรไกลไปมึงขโมยรถแถวๆนั้นมาก่อนก็ได้เพื่อนเดี๋ยวกู
โอ้โห
<laughs> เอาฮาร์เวย์จอดข้างทางก่อน
ไม่เสียมันเงียบๆเลยวะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยจู่ๆรถขนเงินมันก็ออกหักเลี้ยวออกมาหากูไว้เพื่อน
เออ ฮัลโหลเบบี้
เราไม่ผิดนะครับเราไม่ผิด แม่เจ้า อุ้ยจอดอย่างเท่อะกายฮาร์เวย์2 คันเท่มาก
นะ กูลงไป
ขอถ่ายเป็นปกแล้วป่ะกายขอถ่ายเป็นปกแล้วป่ะ แม่งเท่ว่ะ
ไปดิ
ฮาร์เวย์2 คัน สวยมากอะ นี่
เอ้ยรถกู
<laughs> ตอนนี้ผมก็กำลังลุ้นอยู่นะครับว่าคุณ KaizerGuyz จะมาได้หรือเปล่า โหดูสิผมชอบสีทองเกมเนี้ยสีทองเกมนี้มันแบบดูดีนะฮะผมว่า
อืม
นี่นะครับโอ้โห2 คัน
ดีดี
โอ้ยสวยว่ะ ความรู้สึกมันเหมือนแบบพวกแบบยังไง48เลยนะฮะ
BNK
ไม่ใช่48 Harley Davidson 48 ไงกายใจะเย็นสิ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าแฮนด์มันใหญ่กว่านี้ผมมองว่ามันเป็นพวกแบบ Fat Bob มากเลยอะ <laughs> Fat Boy แหมเด็กแขนใหญ่ คุณกายครับผมรอคุณอยู่บนสะพานนะครับกับ Harley Davidson 2 คัน จริงๆแล้วในเกมมันอ่านว่าเอสตาด้าแต่ผมจะเรียกฮาร์เลย์นะ
ไม่ใช่ขับไปชน
<laughs> ไม่หรอกเอ้ยผมเจอฮาเว่อีกคันหรอคุณกายเดี๋ยวผมหารถร่วมอุดมการณ์ก่อนผมจะขโมยรถมันมาจอดคู่กับรถผมเอ้าเชี่ย
เออ เฮ้ย
กูไปขโมยรถตำรวจทำไมวะ
มาละ
มาเรากลับไปประจำนี่คุณกายเป็นไงผมจอดรอคุณเลยเป็นไง โอ้ยเอ้ากาย
อ้าว
<laughs> คุณลื่นนะฮะคุณลื่นนะฮะคุณลื่นนะครับ
ง่วงง่วง อยู่ดีก็วูบ
คุณจะเอาคันไหนครับคันแดงกับคันดำคุณเอาคันไหนครับ
เอ้าคันเขียวไหมเหรอเนี่ย
ไม่ครับอันนี้สีดำคุณไกด์เนี่ยคันเขียวคันนี้
เอ้า
คุณจะนั่งคันไหนครับคุณจะนั่งคันไหน
เอ๊ะ ทำไมสีอันนี้มันเขียวแต่ผมเห็นมันเป็นสีเขียว
ส่วนผมว่าของคุณกับของผมน่าจะบั๊กไปฮะของผมผมเห็นคันนี้เป็นสีเขียวเฮ้ยคุณกายคุณระวัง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 
เออ เฮ้ย เบรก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 
คุณกายคุณกายคุณระวังผมโดนชนคุณกายโอ้ยคุณกายดูสีรถผมดิสีรถแม่งถลอกหมดแล้วอ่ะดูดิ <laughs> รถแม่งล้ม
สีทองนะ
ใช่มันถลอกอ่ะไอ้ตรงแบบสีแดงๆอ่ะถ้าแบบสังเกตดีๆอ่ะมันจะเป็นแบบแตกๆอ่ะเห็นไหมฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะตรงแสงเงาอ่ะมันเป็นแตกๆปะคุณกายรีบไปทำภารกิจของเราดีกว่านะฮะ
ไปไป เอาผมเห็นของคุณต้นเป็นสีทองนะ
เหรอครับ
มันสีมันสลับกัน
อ๋อ ผมหมายถึงไอ้ตรงแบบกันชนแบบพวกบังโคลนอะไรแบบเนี้ยครับคุณกายถ้าเป็นแบบพวกแฮนด์พวกแบบเครื่องอะไรแบบเนี้ยผมไม่ดูสีตรงมันอย่างนั้นแหละเพราะว่าสีเรามันเหมือนกันครับสีทองทั้งคู่เลย
เออ อ๋อ เออเหรอ เอา บักละ
โอ้ยตอนนี้ frame rate ผมหน่วงมากเฮ้ยคุณกายแก๊งมอไซค์ว่ะแก๊งมอไซค์ว่ะ เฮ้ยต้องมีเรื่องแล้วต้องมีเรื่องแล้วหยอกหยอก
อุ้ย เอ้ย เด็กแว้นป่วนเมือง
<laughs> พูดเล่นครับคุณกายไปเอาพี่ไปดีกว่าเดี๋ยวผมดู map แป๊บโอเคว่าจะถึงแล้วในไม่ช้า คุณกายไหวนะฮะ
เฮ้ยสบาย
โอเค
เออคุณไม่ต้องห่วง
ไม่มีการโชว์แบบผมใช่ไหมไม่มีการโชว์แบบผมใช่ไหม
เอ้ย
เราตกลงกันดีๆก่อนนะครับเราจะไม่มีการโชว์แบบผมนะ
แหวนเอ้ย
นี่ อย่าไปชนตำรวจข้างทางว่ะ เอ้ากายดาวขึ้นคุณไปทำอะไรเนี่ยคุณไปทำอะไรเนี่ยดาวขึ้น
เอ้ยอันนี้ไม่รับประกัน
คุณไปทำอะไรเนี่ยครับ
ตัวแต่งตัวล่อแหลมเกินตำรวจเลยไล่ล่า
อ๋อแต่งตัว ตำรวจรักคุณใช่ไหมฮะ
เออชิบหายละ
ผมบอกว่าให้แต่งตัวเหมือนผมเอ้าไกลไฟหน้าผมแตกไฟหน้าผมหายโอ้ยไกลผมเห็นความรักของตำรวจก็วันนี้แหละ แม่เจ้าไอ้เชี่ยมันขับมาดิฟกันทางเลยคุณกายฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายตามเลยตามเลย
กันทาง เอ
นี่ฮาเวดิวิสันผมชอบเสียงเครื่องว่ะเสียงสูบวีทวิน
อุ้ย ตำรวจละ <laughs> ตำรวจมาไล่ไปแล้วโอ้โหตำรวจอย่างดิฟอ่ะ
เอ้ยตำรวจมันเอาเพื่อนเราต้องขึ้นไปบนเรือ
<laughs>
กายขึ้นไปบนเรือ
ชิบหายโอ้โหไม่ดักเลย
กายตามมาตามมาตรงนี้รถตำรวจมันขึ้นไม่ได้นี่ไททานิกอยู่นี่แล้วกายขับขึ้นมาเลยขับขึ้นมา
ไม่นะ ไททานิก เฮ้ยเฮ้ยมันจะขับตาม
ไม่มันขึ้นมาไม่ได้กายขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วนี่สวยเพื่อนไปเราขึ้นตรงนี้ไป
อืมอุ้ย
เนียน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 
เออมีหญ้าขึ้นด้วย
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เรือร้างเหรอ
ใช่ครับคุณเห็นไหมครับเนี่ยแจ็คกับรถ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยไกล เชี่ยโอ้ยเอสตาดาไกลมีทางขึ้นอยู่ข้างๆมีทางขึ้นอยู่ข้างๆเพื่อนเดี๋ยวกูจอดรถรอเดี๋ยวกูจอดรถรอ
กดผิดกดผิดโอ้ไม่ได้มาเบรกเลยเผื่อจะตัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อืม ตำรวจอย่า
เดี๋ยวจอดรถรอนะเพื่อนเดี๋ยวจอดรถรอโหฝนตกพอดีเลยว่ะกาย
ทำอย่างนั้นเดี๋ยวดิ
ไฟหน้าผมแตกอ่ะคุณกายไม่หมายถึงในเกมฝนตกพอดีเลย
ในชีวิตจริงนะ อ๋อ
คุณกายดูดิไฟหน้าฮาร์เว่ผมแตกเอ้ยกายระวังรถผมจอดอยู่นี่
โอเค
เอ้ยระวังนะระวังนะอย่าชนนะอย่าชนนะชนปุ๊บผมร้องอ่ะ
เบรก เออ โอ้โห ควันขึ้นเลย
ไม่ใช่เป็นไงครับคุณกายเนี่ยฮะแจ็คกับโรสเป็นไงครับชอบไหมฮะ
ไหนเฮ้ย
เนี่ย
เดี๋ยว
แจ็คกับโรสแจ็คกับโรสของเกมนี้ครับคุณกายชอบป่ะฮะ
อะไรวะเนี่ย What the
แจ็คกับโรสครับคุณกายเป็นไงฮะตื่นตาตื่นใจไหมครับ
ยอดไปเลย
นี่ผมเต้นด้วยผมเต้นด้วยผมเต้นด้วย
เต้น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 โอ้
นี่ เป็นไงฮะแจ็คกับโรสเต้นยั่วด้วย
เต้นยัวเต้นยัว
แหม
โอเค
โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกท่านก็ผมกับคุณกายก็มาป่วนกันเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้ววันนี้เราก็แบบ <laughs> แหมคลิปก็ยาวไปเหลือเกินนะฮะอ่ะคุณกายมีอะไรจะพูดไหมฮะ
มีครับผมอยากลองทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่ะคุณจะทำอะไรฮะคุณจะทำอะไรฮะ
ก่อนปิดคลิป
เฮ้ยเฮ้ย
จะสู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้น้
เอ ยอุ้ยสไตล์ biker ว่ะสไตล์ biker นี่
แมน
ดังแต่ท่อล้อไม่ไปคุณกายวิ
To infinity to beyond
ว เฮ้ยผมไม่รอดคุณกาย
เฮ้ยรอดผมรอด
ผมไม่รอดไอ้เหี้ยโอ้เครื่องผมแรงไม่สู้คุณว่ะคุณกายเศร้าเศร้า
โอ้นี่ขนาดควันขึ้นนะเนี่ย
แม่ ควันขึ้นเลยเหรอของผมไม่ขึ้นเอ้ยของผมขึ้นเหมือนกันว่ะคุณกาย
เฮ้ย
นี่ฮาเล่ โคตรเท่โอเคครับเอาว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาจากเพียงแค่นี้ครับผมภาพอาจจะไม่ชัดแล้วก็คลิปอาจจะไม่ชัดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมใช้การ์ดจอสำรองอยู่นะครับแต่ว่าด้วยใจที่อยากเล่นกับเพื่อนต้องอัดมาให้ดูนะฮะ กายผมได้ยินเสียงระเบิดนี่คุณมึงทำอะไรเนี่ย เอาว่า
ไปให้ของขวัญกับตำรวจ
โอ้เคียมเพื่อนในเรียกดาวอีกแล้วอ่ะโอเคครับเอาว่าสำหรับคลิปนี้ผมในการโอเคต้องขอจากเพียงแค่ผมก็ช่องคุณไคเซอร์ไกด์อยู่ใต้คลิปนะฮะ ผมเห็นนะว่าคุณยิงอะไรขึ้นฟ้าเมื่อกี้ โอเคครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย